ฮือฮา เป้ย ปานวาด อวดโมเมนต์คู่แฟนเก่า เอ๊ะทำไมคนนี้หน้าคุ้นตาจัง เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าคุณแม่คนสวยอย่างเป้ย ปานวาด เคยคบหาดูใจอยู่กับนักร้องหนุ่ม อาร์ อาณัตพล มาก่อน แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องเลิกลากัน มีชีวิตเป็นของตัวเอง ซึ่งปัจจุบันเป้ยก็แต่งงานและมีลูกแล้วสองคน ส่วนด้านหนุ่มอาร์ก็ยังรักหวานชื่นอยู่กับสาวเอื้อย และตอนนี้ก็ผ่านเวลามาหลายปีแล้ว แต่ล่าสุดก็ทำเอา ไอจีแทบแตก แฟนๆต่างฮือฮากันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ กับภาพที่หาดูได้ยาก ที่จะกลับมาเจอแฟนเก่าอีกครั้งในรอบหลายปี เป็นภาพของสาวปานวาดและหนุ่มอาร์เจอกันที่ไหนสักงาน พร้อมทั้งแคปชั่นระบุว่า ทำไมหน้าคุ้นๆจังเลยคะ ด้านแฟนๆเพื่อนๆก็ต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันยกใหญ่กับภาพประวัติศาสตร์ แต่ถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆ แม้จะเลิกลากันไปแล้ว ก็ยังสามารถพูดคุยหรือนัดเจอกันได้อีก และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ